สวัสดีครับผม มาอยู่กับน้องกล้วยหอมครับผม วันนี้จะมารับ ลูกสับปะรดนะครับผมเนาะ พอดีมีแม่แม่ใจดีเนาะครับผมเนาะ เจ้าของตลาดนะครับผม บอกว่าให้ น้องๆช้างนะครับผมมารับต้นสับปะรดครับผมกำลังเดินทางไปอยู่ครับ อยู่ที่ตลาดรัตนากรนะครับ ไกลถึงยังนี่ <laughs> เฮ้ยโชเฟอร์
ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตลาดอยู่ตรงไหน
เอ้ย โอ้ยดีดีตะเลิดตะเลิดตะเลิดเลย
เออได้เยอะนี่
เห็นป้ายแล้ว เออแม่นปาดนาครับว่าครับผม
อ๋อ
มาถึงนะครับผมมาถึงตลาดรัตนากรนะครับผมนะโอ้ยขอบพระคุณนะครับผมนะเจ้าของร้านใจดีนะครับผมนะ บอกให้ ควานช้างนะครับผมมารับต้นสับปะรดนะครับผมอยู่ที่ตลาดรัตนากรครับ ร้านไหนวะนี่
อืมเออข้างนอก
ฮะ นานตรงที่หน้า
อยู่ข้างหน้าต้องยูเทิร์นกลับครับยูเทิร์น
ต้องต้องยูเทิร์นกลับเหรอ
ต้องวนต้องวนนะ
วนเหรอ
อ้อมตลาดดูผลไม้ก่อน
นะ ไปเอาพิษเด้อจะได้จ่ายเงินเลยโอ้ยเบรกแห้งแท้วันนี้ มาถึงแล้วครับผมมาถึงตลาดรัตนากรนะครับ เนาะ ขอบพระคุณเนาะครับผมเจ้าของร้านนะครับผมนะ บอกว่าให้ น้องช้างนะครับผมเอาต้นสับไอเอาสับปะรดนะครับผมไม่ให้น้องช้างฟรีๆครับ โอ้ได้กินหอดปลาหมึกเลย ถึงตลาดสดนะครับผมตลาดรัตนากรนะครับผมที่พัทยาครับตอนนี้ เราไปทางไหน ไปทางไหน ชนรถเขาเด้อบ่มี <laughs> บ่มีเงินจ่ายเด้อ วนครับผมวน หูจักร้านบ่
เฮ้ย
ฮะ
อืม
เด้งเหรอ เด้งหรือมันเด้ง
เด้ง
<laughs> โชเฟอร์ว่าว่าเด้งครับผมเด้งเด้งเด้งตลาดเลยโอ้มีกล้วยครับผม
นี่กล้วยกล้วย
นี่ครับผม ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยครับโอ้เยอะมากๆครับ ครับผม เป็นบรรยากาศในตลาดนะครับผม ดีจะมารับ นะครับผมสับปะรดนะครับผมไม่ให้น้องช้างนะครับผมเนาะ คุณพี่เนาะครับผมบอกให้น้องช้างมารับ นะครับผมสับปะรดไปให้น้องช้างกินฟรีๆครับผม มีหลายปะ
อยากแล้ว
นี่ แล้วภูพามาบอกว่าจักแล้วด้วยครับผม นะครับ ใส่ลาน
ดิ้งเหรอ
นี่บ่
จำร้าน
นี่บ่ นี่บ่นี่บ่มังนัด
ดื่มง่ายวันละหนึ่งถึงสองแก้ว
นี่บ่
ดูแลหกรากสำคัญ
โอ้ยสับปะรดครับ
พัฒนาและผลิตจากสวิตเซอร์แลนด์ ได้รับการยอมรับและใช้จริง
จำร้านบ่ได้
เอ้า คือว่าจำร้านมาได้
นี่ครับ
นี่บ่ โอ้ยนี่ครับผมสับปะรดสับปะรดครับ เลยไปบ่เขาเขาบอกสิให้บ่
นี่ โอ้โหแล้ว
ไปถามกันเด้อเจ้า เดี๋ยวพ่อควานยังไม่กล้าลงครับ พ่อควานไม่มีคะแนนครับผมเดี๋ยวให้เขาไปติดต่อดูครับ
แมท
ใส่แมสน้ำ นะครับ
แม่นวะ
ถึงร้านมา
นี่แหละ
โอ้ยขอบพระคุณนะครับผมนี่นี่ครับผมเจ้าของร้านนะครับผมนี่ขอบพระคุณมากนะ
ครับใช่ครับลอง
ให้ให้น้องช้างใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
นี่ครับผมโอ้ยดูครับผมดู เจ้าของร้านใจดีมากๆครับผม สับปะรดครับผมนี่เอาไปให้น้องช้างครับ
แล้วก็
กองเริ่มเทิมเลยครับ
เรามีกองตรงนี้ด้วยนะ ไหนครับ
นะครับ
กองนี่ก็กองนี่
ใช่หมดเลยบอก
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเจ้าของร้านทำไมใจดีแท้นะครับผมนะ ดูครับ ต้นสับปะรดเยอะแยะครับผม โอ้ไม่ใช่ต้นสับปะรดนะครับผมลูกสับปะรดนะครับ บอกว่าให้น้องช้างนะครับผมให้ช่วยน้องช้างตกงานครับ เต็มเลย
มาเก็บครับมาเก็บครับ
ฮะ
มาเก็บขึ้นรถครับ
เอวเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวครับ โชเฟอร์ให้โชเฟอร์เก็บก่อนครับผม เอาหลายๆเด้อครับผม
กองในพยพยพเอาเอากองเด็กก่อน
นะ ครับผม สับปะรดลูกสวยๆครับผมเนาะขอบคุณ เนาะ ไม่ทราบว่าชื่อร้านอะไรเนาะครับผมแม่ๆครับ บอกว่าให้น้องช้างนะครับผมเอาไปเลยครับผม ให้น้องช้างได้กินนะครับ โอ้เจ้าของร้านใจดีมากๆครับ เอาวะ เต็มที่เลยเต็มที่เลย โชเฟอร์ครับผมให้โชเฟอร์โชเฟอร์ทำงานก่อน นะการตั้มครับผมการตั้ม นะเอารถเอารถมาครับผม
เอาครับผมช่วยยกหน่อยครับ
นะ โอ้ยตายแล้วเนาะ เอายกกะยก เทเลยบ่
เออ เรือกระตูมาตู ลึ
เลยนะลืมมันเลย เทเลยครับผม
นี่แหละครับ
ครับผม สับปะรดหวานๆครับผมเต็มเลยครับผมแม่ๆครับผมอู้ขอบพระคุณนะไม่มีชื่อเนาะครับผมไม่มีชื่อเนาะเจ้าของร้านไม่มีชื่อเลยครับ เห็นแต่ลูกน้องเนาะครับผมเนาะ คุณแม่ใจดียังไม่เห็นเลยครับ เต็มเลยครับผม สับปะรดนะครับผมนะ พี่พี่ช้างเพื่อนๆช้างท่านไหนเนาะครับผมอยู่ใกล้แถวนี้เนาะครับผมมาเอาได้เนาะครับผมเนาะเจ้าของร้านให้ฟรีครับ เดี๋ยวมาปาดจะดู เลือกด้วยบอก ไหมฟันตั้ม
เฮ้ย
เลือกเลือกสับปะรดด้วยบอก
มือเลือกทำไม
เอ้เลือกทำไมเนี่ยเอาครับ
ไม่กิน ช้างมันไม่กินไม่เลือกหรอก
อืม ไปให้น้องช้างครับผมสับปะรดหวานหวานหวานฉ่ำเลยครับ
ไหนคุณยายครับ
นะครับผมเนาะแม่แม่ท่านไหนอยากจะนะครับผมสนับสนุนอาหารน้องช้างนะครับผมเรียนเชิญนะครับผมที่ตลาดรัตนากรนะครับผม
โง่
ต้นใหญ่ๆยังมีครับผมนะลูกใหญ่ๆยังมีครับผมก็ปลาติดหอย โอ้ยถ่ายคลิปก็ไม่ได้นะ
บ้านพี่เจียแล้วบ้านพี่เจียแล้วล็อกเลยวะ
<laughs> เอา
ในห้องตะกร้ากลับเลยครับ
<laughs> กลับเลยวะ นะ นะครับผม
มาสู่เฮ้ยปูน
อืม ครับผมขอบคุณมากๆครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับผมขอบคุณเจ้าของร้านนะครับผมใจดีเนาะ นะครับผมนะเมตตาน้องช้างตกงานนะครับผมนะ มอบสับปะรดนะครับผมให้น้องช้างนะครับผมเอาไปทานนะครับผม ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับผมนะ ขอให้ร้านรุ่งๆรวยๆนะครับผมเนาะเจริญในหน้าที่การงานครับผมนะ ขอบพระคุณมากๆครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับ